ยายวันจะพาเข้ามาดูหอพระไตรปิฎกนะคะ หอพระไตรปิฎกของพระธาตุผาเงาค่ะ นี่จะอยู่ศาลาจะอยู่กลางน้ำเนาะเดี๋ยวยายวันจะพาเข้าไปดูข้างในนะคะ เข้าไปดูกันค่ะ สวยงามมากค่ะ เป็นหอ แล้วข้างในก็จะมีพระไตรปิฎกค่ะ สวยงามมาก สวยงามไหมคะ เป็นหอพระไตรปิฎก พระพุทธรูปเชียงแสนสิงห์หนึ่งเนาะ เดี๋ยวยายวันจะพาขึ้นไปดูข้างบนที่พระอุโบสถนะ อันนี้หอพระไตรปิฎกประเทศศรีลังกา อันนี้ของประเทศศรีลังกา แล้วอันนี้หอพระไตรปิฎกประเทศอินเดียค่ะ เนาะ ยายวันพา เอฟ ซี มาดูเนาะ อันนี้ของประเทศไทย ของประเทศไทย เราไปดูข้างหลังกันนะคะ ว่าเป็นของประเทศอะไรมั่ง อันนี้เป็นของประเทศกัมพูชา กัมพูชาจะทรงเหมือนกับปราสาทนะ ยายวันว่าทรงก็เหมือนปราสาทเนาะ อันนี้เป็นของประเทศอังกฤษ เป็นของประเทศอังกฤษ เป็นหอพระไตรปิฎกนะคะ เอฟ ซี เนี่ยยายวันก็ได้เข้าพามาชมเนาะ อันนี้ของประเทศอะไรเอ่ย อันนี้ของประเทศ ประเทศอะไรเนี่ย อ่านไม่ออกค่ะ ประเทศอะไรไม่รู้นะ อ่า เอฟ ซี เนี่ย เป็นของประเทศ อ๋อ แล้วนี่ก็เป็นหอพระไตรปิฎกของประเทศญี่ปุ่นจ้ะ เอฟ ซี ประเทศญี่ปุ่น อืม หอพระไตรปิฎกนี่จะมีทุกประเทศเลยเนาะ เยาวันก็ไม่รู้นะ เพิ่ง เพิ่งเคยมาเห็นนี่แหละ ตรงนี้เป็นของประเทศจีน จะออกลักษณะจีนๆเนาะ นี่ของประเทศจีน อันนี้ของประเทศเบอร์มา เบอร์มาหรือพม่าเนาะ นี่หอพระไตรปิฎกของประเทศพม่า เอฟ ซี ดูนะคะ ของพม่าค่ะ อันนี้ของอะไรเอ่ย เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันนะคะ ว่าของประเทศอะไรเนาะ สวยงามมาก นี่ของประเทศศรีลังกา ทั้งหมดมีกี่ประเทศนะที่เยาวันพามาดูเนี่ย มีพม่า มีกัมพูชา มีศรีลังกา มีอังกฤษเนาะ แล้วมีประเทศไทย โอ้หลายประเทศอยู่ เอฟ ซี อันนี้คือเป็นหอพระไตรปิฎกเนาะ ข้างบนก็สวย สวยงาม นะคะ เนี่ยเยาวันก็ได้พาเข้ามาดูหอพระไตรปิฎกเนาะ รอบนอกก็จะล้อมรอบด้วยน้ำ อย่าพาจะ มันจะพาเดินออกไปนะคะ ค่ะ หอพระไตรปิฎกตรงนู้นก็จะมีการปล่อยปลาเนาะ งั้นเยาวันก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ เอฟ ซี กดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้เยาวันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ